ขอให้นายเป็นเมืองฟ้าเมืองสวรรค์อย่ามามองแม่เอ้ยไม่ต้องห่วงแม่ดอก คิดถึงแม่ แม่แก่แล้วไม่มีใครดู น้องสาวมาอยู่บ้านก็ไปนาทุกวันทุกวันก็ไปเที่ยวไปหาแม่ทุกวันทุกวัน
ลูกชายเนี่ยขี่รถเที่ยวไปเที่ยวมาใช่ไหม
จ้าจ้า
มาหาแม่
มาหาแม่
จ้า
มาหาแม่มาหาทำอะไร
ก็มาเล่นกับแม่อย่างนี้ทุกวันนั่นแหละ
ข้าวเขาก็เอามาฝาก
มาฝากมาอะไรแม่ก็มาดูแม่แล้วแม่อยู่กับน้อง
บ้านเมียเขาเนี่ยกลับบ้านไผ่ค่ะ
ฮะ
กลับบ้านไผ่
กลับบ้านไผ่
ค่ะ
เขามาจากไหนนี่
มาจากบ้านแม่ค่ะ
อ๋อไปทำอะไรอยู่บ้านแม่ครับ
เขาก็ไปซื้อกับข้าวซื้อขนมนมเนยมาฝาก
แม่เขาอย่างนี้ทุกเย็นนั่นแหละ
ไปหาแม่ทุกเย็นอย่างนี้แหละค่ะ
อ๋อคือไปส่งพวกอาหารให้แม่
ไม่เขาไปเยี่ยมว่าแม่อยู่ยังไงไงอย่างนี้ไปดูแม่ตอนเย็นน่ะ
คือทุกเย็นใช่ไหม
ก็เกือบทุกเย็นนี่แหละ
ทุกวันนั่นแหละ
เขาก็มีอาหารมีอะไรเขาก็ฝากบ้างอย่างงู้นอย่างนี้บ้างใช่ไหมล่ะ
แม่อยู่คนเดียวหรือว่าไง
แม่อยู่กับนี่น้องสาวเขา
นี่แหละ
มารับถูกแม่จะมาทำบุญนายนายขอให้นายเป็นเมืองฟ้าเมืองสวรรค์อย่ามามองแม่เอ้ย ไม่ต้องห่วงแม่ดอกแม่บ่ให้ห่วงทุกเย็นทุกเช้าทุกแรง ไปทุกวันเลย แล้วก็ คิดถึงแม่ แม่แก่แล้วไม่มีใครดู
คือไม่มีใครดู
ก็น้องสาวมาอยู่บ้านก็ไปนาทุกวันทุกวัน ก็ไปเที่ยวไปหาแม่ทุกวันทุกวัน
คือคนตายเนี่ยลูกชายเนี่ยขี่รถเที่ยวไปเที่ยวมาใช่ไหม
จ้าจ้ามันไปวันนี้มันก็ให้แม่20 บาท ให้แม่ซื้อหมากซื้อผู้เคี้ยวซื้อขนมเกิน คำมาอีกก็ให้แม่อีก10 บาท ให้ทุกวัน
ให้ยายซื้อกิน
ให้ยายซื้อกินซื้อหมากเคี้ยวซื้อขนมเกินค่ะ ไปทุกวันก็ไม่รู้ว่าลูกจะตายให้จากแม่ มันก็พูดอยู่มันว่าใครจะเก็บกระดูกผมใครจะเก็บกระดูกแม่มันพูดอย่างนี้
โอ้พูดเหมือนเป็นลางเลย
มันพูดเป็นลางฉันก็ไม่รู้ว่ามันจะตายจากฉันเนอะ
เพราะยายก็อายุ85แล้วใช่ไหม
85แล้วค่ะ ยายก็ไปไหนไม่ได้หรอกเดินได้แต่กลับบ้าน
ใช่แล้วเอาขึ้นเลยขึ้นเลย
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆสาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางค่ะ